เหมือนเหมือนเป็นแบบว่ารวมกันมาค่ะ
อ๋อ
ไม่แล้วเฉพาะของพี่ณเดชน์นี่คือเขาบอกว่าเขากำลังเล็งๆจะให้ญาญ่าอยู่เนี่ยเขาให้ยัง
เออ
ไม่มี
ทวงเลยอะทวงเลยอะทวงเลยโลกทวงเลย
เดี๋ยวหนูไปทวงค่ะเดี๋ยวหนูไปทวงอีกรอบว่าของขวัญย่าอยู่ไหน
เออ
เขาเขาเขาไม่บอกครับว่าเตรียมไว้ให้หรือจะมีให้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาก็พูดไปงั้นแหละ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
จริงแอบลุ้นอยากได้ไหมคะญาญ่าอยากว่า
ไม่ หรือเขา ไม่น่าจะมีแล้วค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่อยากได้อะไร
หรือว่าเขาจะแอบเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าหลังจากนี้
ไม่น่าจะค่ะ
ไม่แอบแบบนอยนิดนึงไหมแบบเมื่อไหร่ได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมีนอยไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะหนูไม่ได้ไม่ได้หวังว่าจะได้ของขวัญจากเพื่อนๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแค่ได้เจอกันก็ดีใจแล้วค่ะ
เนี่ยเพื่อนๆรวมกันเขียนการ์ดมาให้หรือว่าไง
ใช่ก็เหมือนทุกปีเขาก็แบบอวยพรแบบให้ Happy birthday อะไร
นอกจากของขวัญที่เออของขวัญที่ซื้อให้ตัวเองเออเออ
พี่พี่พี่ พี่ณเดชน์เขียนว่าอะไรฮะ
ที่
Happy birthday ค่ะย่า
แค่นั้นเลย
อือฮึ
มีอันอื่นด้วยเหรอครับประโยคห้อยท้ายมา
ไม่มี
อ๋อ
นอกจากของขวัญพิเศษที่เราซื้อแหวนให้ตัวเองแล้วมีคนอื่นให้อะไรไหมคุณแม่คุณพ่อให้อะไรไหมเออ
คุณพ่อให้นาฬิกา
นาฬิกาหรู
นาฬิกาอะไรบอกได้
นาฬิกาที่เราอยากได้หรือว่า
ร้อยเก้าเก้าไหมคะ
เฮ้ย
นาฬิกาที่เราอยากได้หรือว่าไงฮะ
นาฬิกา
เป็นเป็นนาฬิกาที่สวยมากค่ะ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีอันหนึ่ง
อืม อืม
คือยังไงฮะเราเราบอกไว้ว่าอยาก
ไม่ค่ะพ่อแม่ซื้อให้
อืมก็
ถึงล้านไหมคะญาญ่า
หึ
ถึงล้านไหมคะ
แพงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าแต่ว่าสวยอะค่ะ
แต่มันคือแบรนด์แพงใช่ไหมฮะ
อืม
ประดับเพชรเว็บวับเลย
ไม่เยอะมากค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงแล้วตอนคุณพ่อคุณแม่ให้คือให้แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าให้เลยคะ
ให้ตอนเที่ยงคืนค่ะมาปลุกหนูแล้วบอกว่า Happy birthday แล้วก็ให้เปิดของขวัญตอนนั้นเลย
เออเรารู้สึกไงบ้างซึ้งไหม
ดีใจค่ะดีใจค่ะมันเป็นแบบว่า มันเป็นความคิดที่ที่สำคัญกว่าไอ้สิ่งของ
อืม
ก็แค่แบบมามาปลุกตอนกลางคืนอะไรก็น่ารักมากๆแล้วค่ะ
ระยะค่ะจากวันนี้ไปเดี๋ยวอีกหลายๆวันนั้นจะมีคนจองคิวแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกไหมคะแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่มี ไม่มีไม่มีค่ะหนูทำงานทุกวันค่ะ
ในกองในกองเซอร์ไพรส์ยัง
มีเลี้ยงวันเกิดอีกไหม
ในในกองยังยังไม่ได้เปิดกล้องเลยค่ะ ก็เลยยังตอนนี้ยังไม่มีกอง
แล้วจะมีเลี้ยงวันเกิดอีกเมื่อไหร่ครับมีอีกไหมฮะ
อืม
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีค่ะ ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ plan อะไรไว้เลย
กับแฟนแฟนแฟนนะคะแฟนคลับ
แฟนแฟนคลับที่ที่แบบว่าคุยกันไว้นะคะ น่าจะแบบว่าอีกหลายเดือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบว่ารวมแบบไป on activity day อะไรเป็น
meeting
meeting ทีเดียวไปเลยค่ะ
จะเป็น meeting เลยไหมคะญาญ่า
plan ไว้ยังไงบ้างคะ
คะ
อาจจะไปทำบุญ
plan ไว้ยังไงที่ไหน
ไปไปค่ายทหารค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ค่ะไปไปเล่นกิจกรรมกันค่ะเออปีนี้อยากเอาแบบลุยๆ
เหมือน adventure
ใช่ค่ะเป็น adventure
อืมเมื่อไหร่ฮะช่วงไหน
ยังไม่รู้
อื
ยังรอ
คิวเราหรือคิวแฟนคลับฮะ
คิวหนูด้วย
<laughs>
คิวหลาย ๆ คนด้วยค่ะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องค่ะ แต่ว่าแต่ว่ายังเคลียร์คิวไม่ได้
ค่ะ
อ่าแล้วพี่พี่
จะชวนพี่ณเดชน์ไปปะคะ
ไม่โอ้ยคนนั้นก็ยุ่งเหมือนกัน
เป็น
แล้วจำกัดคนไหมแบบว่าจำกัดแฟนคลับไหมว่าไปได้กี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ณเดชน์ได้แข่ง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะน่าน่าจะเหมือนทุกปีอะค่ะประมาณสาม
อันนี้เรียกว่า meeting ไหมครับญาญ่า
คน คะ meeting
เรียกว่า meeting ไหม
meeting
ค่ะ
ฮะครั้งนี้
ประมาณนั้นค่ะเป็น meeting ด้วย รวมยอดทีเดียว
ใครคิดฮะคอนเซปต์นี้
หนูอยากพาเอ่อพี่ๆไป <laughs> ค่ายทหารกัน น่าจะกรี๊ดกร๊าดสนุกกันดีค่ะ
อ๋อจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะ
ยังยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะ น่าจะอีกสักพักนึงกว่าจะแบบว่าวางแผนกันเป็น detail
อืม
อ่า message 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 ที่ณเดชน์ส่งให้คือวันเกิดนี่คือคนแรกไหมครับ
อ่าเกือบเกือบค่ะเกือบเกือบคนแรกใช่ค่ะ
เกือบเกือบคนแรก
คนแรกคือพ่อกับแม่
ใครมาใครมาแซงปาดหน้าคะใครมาแซงปาดหน้า
อ๋อคนแรก เออใครมาแซงปาดหน้า
พ่อกับแม่ไงค่ะ
อ๋อ
อ๋อคนที่สองคือณเดชน์เลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะมีครอบครัวที่เมืองที่นอร์เวย์โทรมาก่อนค่ะแล้วก็ค่อยที่
ถ้าไม่ใช่ครอบครัวก็ณเดชน์พี่พี่ณเดชน์คนแรกเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน family
มันมาในกลุ่มอ่ะมันก็แบบทุกคนพร้อมกันอะ
เออ
หรือว่าญาญ่ากับนับพี่ณเดชน์อยู่ใน family ไปแล้วอ่ะ
เป็น family ที่เป็น family ของการทำงาน
อ่า
เออ
ว่ากันไปนะอ่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะยาย่าค่ะยาย่าค่ะล่าสุด
ยาย่า
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี้ยค่ะ โอ้ยเป็นเรื่องปกติมากค่ะตั้งแต่เราทำงานมาแบบหกปีใช่ไหมคะ มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นไม่ไม่เอามาใส่ใจแล้วค่ะ
พอเราเห็นแล้วเราเสียใจไหมคะแบบคนประเภทนี้
อ่าหนูพูดกับตัวเองเสมอค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อมันเป็นสิทธิบุคคลค่ะที่จะชอบหรือไม่ชอบ
อย่างคนพวกนี้นี่เขาแบบเคยไปเมนในไอจีเราไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะ มีอยู่แล้วแหละ มีมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่านานๆทีจะโผล่มา
แล้วเราเคยแบบได้ตอบโต้ไปบ้างหรือเปล่าคะ
อืมไม่เคยตอบโต้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะไอจีมันเป็นแบบว่าพื้นที่ที่ ฟรีมากๆค่ะ ใครจะคิดอะไรจะพูดอะไรก็ตามตามสบายได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไปพูดถึงคนอื่นบุคคลคนอื่นก็อาจจะแบบว่าแบบบล็อกไปเลยตัดปัญหา
อย่างตัวเราคิดไหมคะว่าทำไมคนพวกนี้ถึงแบบตามมาทำเพจพวกนี้ขึ้นมา
เพราะเขาคงไม่ชอบจริงๆอะมั้ง
อย่างนี้เราจะแบบ
แต่ก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมฮะใน
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะไม่ทุกคนบนโลกนี้ชอบเรา
มาดูขำๆแล้วกันเนาะเรื่องขำๆ
บ้างไม่ชอบเราบ้าง ใช่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ
อย่าซีเรียส
อยากจะฝากบอกอะไรกับคนพวกประเภทนี้ไหมคะ
ไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะก็มันมันแล้วแต่คนอะว่าจะชอบหรือไม่ชอบอืม
ญาญ่าล่าสุดมีข่าวว่าถูกมารับละครกับพี่หมาก
ใช่ค่ะ มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนค่ะครึ่งชีวิต อ่าจะ fitting กันเดือนนี้แล้ว
ของพี่ดา
ของพี่ดาค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เคยทำมาแล้วด้วย
<laughs> อะไรเนี่ย
เคยทำ
อะไรเนี่ย
สำหรับเรื่องนี้ก็เคยแบบเล่นมาแล้วอะไรเขาเคยเล่นมาแล้ว
จริงเหรอคะ
เออละครเรื่องนี้เคยแบบเหมือนรีเมคอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าแต่ว่าที่แน่นอนคือบทบทเปลี่ยนเยอะเหมือนกันค่ะแล้วว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกแบบพลิกหลายตลบมากๆเลยค่ะสำหรับหนู
หนู อ่าฮะ หนูต้องเล่นยังไงบ้างต้องเล่นร้ายแรงหรือว่ายังไงครับ
คือส่วนตัวญาญ่าอ่านบท
ทุกทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งร้ายทั้งแรงทั้งเอ่อทั้งแสบทั้งเผ็ดหมดทุกอย่างในตัวละครตัวนี้เลยค่ะ
ตอนตอนตอนอ่านเรื่องย่ออะไรเงี้ยชอบเลยไหมคะ
โอ้แค่แค่แบบว่าซีนเปิดมาก็แบบ <gasps> แล้วค่ะ ก็น่าจะน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่แปลกไปกว่าปกติค่ะ
เรียกว่าท้าทายเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้
เล่นร้ายอย่างนี้ต้อง
คะ
เล่นร้ายแบบนี้ต้องไปเรียน acting เพิ่มเลยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดร้ายนะคะ แต่เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆ ก็มีไปเรียนกับครูเงาะค่ะ
อืม
เรียกว่าท้าทายตัวเองไหมฮะกับบทบาทนี้
โอ้สุดๆเลยค่ะ
มั่นใจ
ก็มั่นใจอยู่ค่ะ
อ่าฝากแฟนๆให้ติดตาม
อ่ะฝากแฟนๆหน่อย
ได้ค่ะก็ฝากด้วยค่ะสำหรับคลื่นชีวิตค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในตอนที่ยังไม่ออน
หนึ่งในทรวงยังไม่ออนแต่ว่าเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่
เออโอเคค่ะ
โอเค
โอเคครบนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เขาเมื่อยมือ
ยา insert
ฝั่งนั้นเมื่อยมือว่ะ
ยาย่ายาย่ากล้องนี้ค่ะ
เขาเมื่อยมือเขาเมื่อยมือ
แหมพี่แซม ยาย่า ยาย่ากล้องนี้หน่อยนะญาญ่าค่ะญาญ่าหนึ่งสอง
ไม่มีใครพูดเลยลูก
พี่แซม พี่แซมรีบกลับไปไหนอะพี่
ขอวอล์กขอบได้ไหมอ่ะ
คุณมือเหรอเนาะ
อยู่